อุ้ยทำไมสุดเท่จังเพชรไม่มีอ่ะ แป๊บหนึ่งทุกคนมันต้องจัดต้องกดตรงเฟซละ อ่ามาแล้วทุกคน กดปุ๊บเพชรมาเลยอ่ะ โอเคครับผมงบ สองพัน เพชรนะ จะได้หรือไม่ ผมจะกดสิบไปหมดไป หนึ่งพัน เลย ผมอ่าเส้นนี้ยังไงก็ได้ ในใจก็อยากได้ตัวนี้แหละแต่ก็อ่ะไปออกไหม สิบเฮ้ยสิบครั้งแรกสิบครั้งแรกโอ้โหโอ้โห ไม่เข้าท่า รู้สึกว่าจะเป็นโรคไตรโรคปอดนะเนี่ยเค็มมากเลย อ่าอ่า สิบครั้งที่สาม ไม่ออกยิงเหรอวะโหล โอ้โห สิบครั้งที่สี่ จะออกก็ออกครับผมจะหมดเท่าไหร่เนี่ยโหล โอ้โห อีกไม่ไกลว่ะ โอ้โหอย่างเยอะเลยว่ะ สิบครั้งที่ห้า สิบครั้งที่ห้า มาตัวหนึ่งร้อยดิหนึ่งร้อยมา โอ้โห อย่าไปหาสุ่มบอกเลย อืม อ่ะเกิดครั้งที่สิบห้าดิ เกลือไม่เข้าท่าว่ะ อ่ะผมจะกดอย่างนี้เลย โอ้หมาไม่แดกจริงๆว่ะ แม่งเกลือได้ขนาดนี้เหรอ โอ้โหทุกคนผมว่าผมน่าจะไม่ได้อ่ะผมต้องเติมเพิ่มอ่ะ แต่ผมไม่เติมอ่ะ ผมไม่ชอบ อ่ะมีสี่มีสอง สองร้อยห้ามาไว้ อ่ะ เฮ้ย อือหือตัวที่สี่ไม่มาป่ะ เฮ้ยเฮ้ยสี่มาไหม ตัวร้อยก็ไม่มานะทุกคน โอ้โหหมาไม่แดกว่ะ น่าจะไม่พอทุกคนครับ อ้าวอ้าวอ้าว อีกยี่สิบอันเอ้า อืม ได้ละไอ้ห่าเออ โอ้โห อีกเก้าอัน โอ้ โอ้โห โอเคทุกคนก็ต่อจากคลิปนั้นนะ ที่มันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวกดใหม่เลยอ่ะ ที่มันไม่ได้ก็คืออีกหนึ่งอันนะ โอ้โหได้ละ อีทุกคน ชุดอายุโอเค ไม่ได้เท่ไม่ได้หาเลยหรอกเนี่ยแค่นี้นะก่อน โอ้โห โอเคตอนนี้ผมก็ได้มาที่เรียบร้อยนะครับผม แม่งกว่าจะได้